เบรกที่แล้วกำลังสนุกเลยนะครับกับการพูดคุยกับดาวรุ่งพุ่งแรงของทีมเมืองทองของเรานะครับน้องดวงนฤพลอารมณ์สวะฮะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกหลายต่อหลายเรื่องเลยนะครับอย่าเสียเวลาครับเราไปพูดคุยกับน้องดวงกันต่อดีกว่าครับ
ก็เปลี่ยนมุมบ้างนะครับ นี่เป็นโซฟาแดงของทางแสนสิริเขา
ครับ สวยมากพี่สวยมาก
ต้องบอกว่า location ของแสนสิริในการเลือกห้องนี่ค่อนข้างโอเคเลยครับ เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางเลยฮะ
<laughs> ตรงกลางพอดีเลยพี่
นอนโซฟานี้ก็สามารถเห็นเกมทั้งหมดได้อย่างสบายนะ
สวยด้วยพี่สวยด้วย
ครับ ทีนี้มาคุยกับน้องดวงต่อหลังจากที่เข้ามาอยู่กับสโมสรเมืองทองแล้วใช่ไหมฮะ ยุคนั้นโค้ชเป็นโค้ชพี่ตั๊กอยู่ช่วงหนึ่งสั้นๆ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเรเน่นะฮะ
ครับ ครับ
ด้วยความที่น้องดวงเป็นเด็กทำให้โอกาสในการเบียดกับผู้เล่นทีมชาติหลายๆคนเนี่ยยาก ตอนนั้นท้อไหม
ถามว่าท้อไหมพี่มันมันท้ออยู่แล้วพี่แต่
เออ
ก็แบบ มันก็มีกำลังใจมีพวกพี่ๆมีอะไรแบบคอยแบบพูดคอยบอกอะไรอย่างนี้ก็
เออ อืม
มันก็ยังเป็นแรงกระตุ้นได้ครับอืม
อืม ก็เท่าที่พี่ได้คุยกับมิดฟิลด์ของเราหลายๆคนที่ตำแหน่งทับกัน เขาก็บอกว่าน้องดวงเป็นเด็กมีอนาคตนะครับ หลายๆคนอาสาที่จะ train อาสาที่จะปั้น อย่างเช่นดัชกรทองเหลา เขาบอกว่าไอ้เด็กเนี้ยมันไม่ควรไปอยู่สโมสรอื่น มันต้องอยู่ที่นี่ <laughs> เขาพูดอย่างเงี้ย แล้วโอกาสได้เล่นจริงๆจังๆกับโค้ชเรเน่ก็คืออาจจะเป็นถ้วยโตโยต้าลีกคัพซะมากกว่าใช่ไหมครับ
ครับบนถ้วย
อืม ประตูแรกก็มาเยือนเลย
ครับ
จากการเจอทีมสมุทรปราการอ่าฮะ
สมุทรปราการ ครับ ฟุกว่าไม่รู้พี่
ทีม
<laughs> ให้ยิงอีกร้อยลูกก็คงไม่เข้า
โอ้โห ก็ถ้าจำไม่ผิดจะมีคนครอสเข้ามาแล้วก็วอลเล่ไม่ได้จับเลย
ครับ ครับ
ก็เข้าไปแล้วก็ตีลังกาด้วย
ครับ
ทีนี้ถ้าดีใจถ้าตีลังกาท่านั้นคือคือซ้อมมาแล้วใช่ไหมฮะ ตีเป็น
ซ้อมมาแล้วพี่ก็ยิงตั้งแต่ซูเปอร์คัพก็ตีลังกาพี่
เอ่อ
นะครับลูกแรกอย่างเงี้ย
ตีได้ แล้วก็ดีใจช่วงนั้น
ครับดีใจมากเลย
อืมฮึที่สำคัญครับคุณผู้ชมจากแมตช์นั้นเองนะฮะ ที่ทำให้น้องดวงมีชื่อเข้าไปติดทีมชาติชุดใหญ่ยุคของไบรอัน ร็อบสันงงไหม
ฟุก ฟุกเลยพี่
งงเลยฮะ
ครับ
<laughs> หลายคนเขาก็มีคำคอรหามาว่า เฮ้ย เด็กเส้นหรือเปล่า ตอนนั้นรู้สึกยังไง
ก็
อืม
รู้สึกไงพี่มันก็ รู้สึกแย่เหมือนกันพี่
อืม
แต่ ทำไงได้
อืม
ใจมันก็อยากติดอยู่แล้วแต่เขาเรียกอย่างนี้ถ้า
ครับ อืม
ถ้าไม่ไปก็ มันก็น่าเกลียดหรือว่าไงไม่รู้พี่แต่
อ่า
มันก็ไม่รู้จะพูดไงมันก็
ครับ
อึดอัดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเรื่องนี้
เออ
ก็แบบในเน็ตในไลน์มันก็โพสอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยติดได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
ถามว่าเสียใจมันก็เสียใจพี่ผมก็เข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยคือว่าเอออยู่ดีไปติดได้ไงวะอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
คนอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะอะไรที่เล่น
อืม
ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้า หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าร็อบสันนั้นคือเคยเข้ามาดูขณะที่เมืองทองซ้อมก็หลายต่อหลายครั้ง แล้วเขาก็ประทับใจฟอร์มของน้องดวงในทัศนคติของการซ้อมนะฮะเขาก็เลยเรียกไปเพื่อซึมซับกับบรรยากาศทีมชาติ
ครับ ครับ
แต่เผอิญว่านั่นเป็นทัวร์นาเมนต์อะไรฮะ
เอเชียนเกมก่อนพี่
เอเชียนเกมมาได้เล่นด้วยเป็นตัวจริงด้วยครับ
ครับ ครับ
พอใจฟอร์มตัวเองในยุคเอเชียนเกมไหมครับ
ถามว่าพอใจไหมพี่
อืม
นัดแรกผมก็ว่ายังเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ช่วงหลังๆมาผมเริ่มแบบ
อืม ครับ
ผมเริ่มมั่นใจตัวเองขึ้นนะพี่แบบ
อืม
รู้สึกว่าโค้ชเขามั่นใจในตัวผมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ผมแบบกล้าทำกล้าแบบ
ครับ อืม
กล้าเล่นกล้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบรู้สึกว่าผมก็ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบ
อืม
มีอะไรให้ผมได้เล่นมีอะไรให้ผมได้ทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกม
ครับ ครับเล่นตัวรับ
ถ้าจำไม่ผิด อ่าฮะครับ
ครับ
ทีนี้มาพูดถึงซีซั่นปัจจุบันนะครับ เขาอยู่สู้ต่อ <laughs> อยู่สู้ต่อกับ บรรดาทีมชาติเต็มทีมนะ และที่สำคัญครับ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังหลักของทีมเมืองทองของเรา
โอ้ยพี่
เซอร์ไพรส์ไหมกับฟอร์มของตัวเองในซีซั่นนี้ที่คาริโซเลือกใช้เราเลยอะ
บอกกำลังหลัก
บ่อยขึ้นเลยอะ
ก็ เซอร์ไพรส์ไหมพี่ผมก็
อืม
ผมก็คิดมากับตัวเองในระดับหนึ่งแล้วพี่คือว่า
อืม ครับ
ผมรู้สึกว่า
อืม
เวลาซ้อมอะไรทำอะไรเนี่ยผมรู้สึกว่าทำง่ายขึ้นพี่รู้สึกว่า
อืม
คือมันไม่ค่อยกดดันเหมือนปีปีแรกๆหรือผมเข้ามาแรกๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
อยากทำอะไรผมก็ ผมก็มั่นใจที่จะทำตรงนั้นอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าทำให้ผมมีผลงานในการฝึกซ้อมออกมาดีอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ถึงจะโดนด่าโดนอะไรผมก็ โอเคไม่ซีเรียสผมเข้าใจคือว่าเออ
อืม
ก็คือมีพี่อู๊ดอะไรเงี้ย
อืม
สราวุธใช่ป่ะพี่คือ เขาก็คอยบอกผมเสมอว่า
เออ
เวลาที่เขาบอกเขาด่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คืออย่าไปคิดมากคือว่าอ่ะเขาเห็นเราแบบ มีความสามารถแต่คือว่ามันยังมีแค่จุดจุดหนึ่งอะไรเงี้ยสองสามจุดอะไรเงี้ยที่แบบว่าต้องแก้อะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็แบบปรับให้ผมแบบดีขึ้นมา
อืม อืม
เยอะเลยพี่
จริงๆแล้วดวงเป็นนักเตะที่มีทักษะความสามารถเฉพาะตัวดีนะครับ
ครับ
และการเล่นบอลมักจะเก็บบอลไว้กับตัวเองเยอะ
ครับ
เลี้ยงเยอะ
ครับ
จะไม่ค่อยส่งใครหรือจะยิงเองซะมากกว่า แต่ปัจจุบันนี้ไอ้บทบาทแบบนั้นน้อยลงไปมากแล้วนะ
ครับ
เริ่มเล่นเป็นทีมเยอะขึ้นมากเลยฮะ จากที่แต่ก่อนแฟนบอลอึดอัดเวลาที่ดวงได้บอล
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้เป็นกับเชียร์ และได้บอลแล้วรู้สึกอุ่นใจว่า ไม่ไม่พลาดแน่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แล้วพูดถึงสกอร์ครับ สกอร์แรกในซีซั่นนี้มาเร็วมากเลยฮะ ก็คือยิงได้ในแมตช์ราชนาวี
อ่าใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าฮะ แต่ตัวบอกว่าฟุกฟุก
โว้ยมันก็ไม่รู้พี่ผมไม่รู้ว่าผมยิงได้เลยทำไมช่วงนั้น
พี่โก้ชงให้
พี่โก้ใช่พี่ตอนแรกดันโยผมก็วิ่งเติมไปพี่โก้
เออ อืม
คือแกเหมือนแกเห็นผมวิ่งตลอด
เออ
ทุกเกือบทุกลูกพี่ตั้งแต่มาลดีฟ
อืม
มาลดีฟก็แก
อืม
มีคนเปิดให้
อืม
ครับ
นั่นแหละครับ พอเริ่มมั่นใจแล้วประตูอื่นๆก็ตามมา อย่างเช่นกับวิกตอรี่ ลูกนั้นก็ยิงค่อนข้างสวย
ครับ โอ้ฟุกพี่
เออ แต่หลายคนก็บอกว่าประตูมันหมู
<laughs> ออกมาไกลแล้วเลยพี่
เออ ทีนี้ก็มาประตูล่าสุดครับ ที่ยิงได้กับ อัน อาร์ เอช นะฮะ
ครับ
อ่า ก็ยิ่งทำให้หลายคนพูดถึงดวงมากในแมตช์นั้น เป็นแมตช์ที่ในส่วนตัวพี่เองพี่ก็รู้สึกว่าเป็นแมตช์ที่เห็นเล่นดีที่สุด
ครับ
ตั้งแต่เคยเห็นมาเลยนะ ดูอิสระมาก
ครับ
พอใจมากไหมกับเกมในนัดนั้นฮะ
พอใจมากเลย
เออ
พอใจโคตรๆเลยพี่ไม่รู้พูดไงกัน
เออ
อืมครับ
รู้สึกการได้เล่นอิสระขึ้น มีส่วนร่วมกับเกมเยอะขึ้น
ครับ ครับ
และที่สำคัญจบสกอร์ได้ด้วย
ครับ
และให้ทีมคว้าชัยชนะผ่านเข้ารอบแปดทีมด้วยนะ
ครับ
มีนักพากย์ทวิชั่นนะครับ เขาพูดเอาไว้ว่าไม่เด่นมากแต่ขาดไม่ได้ <laughs> เป็นมิดฟิลด์ที่ถ้าต้องมีอยู่ในทีมนะฮะ คือไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์แต่ทีมก็ขาดไม่ได้
ไม่มีตัวมั่ว
<laughs> ทีมชาติเหรอครับ
<laughs> ทีมชาติพี่ก็ผมยัง
อืม
ก็ยังรู้รู้รู้ตัวเองอยู่ว่า
อืม
ความสามารถไม่รู้ถึงไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
ถามว่าอยากติดไหมมันก็อยากติด